ตอนที่ 1255 สัจธรรมมากมายได้สลายหายไปไม่มีเหลือ ขณะที่การปรากฏตัวขึ้นของหลินเทียนทำให้เย่ตงที่อยู่ข้างๆได้แต่แสดงสีหน้าตกตะลึงออกมาท่านอาจารย์งั้นหรือ เย่ตงได้แต่ส่งเสียงโห่ร้องออกมาอย่างมีความสุขเพราะไม่คิดเลยว่าจะได้พบกับหลินเทียนณที่แห่งนี้ ครั้งสุดท้ายที่ได้พบกันก็ผ่านมา10 กว่าปีแล้ว ดังนั้นการได้พบกันครั้งนี้จึงทำให้เขามีความสุขเป็นอย่างมาก ตอนนี้เขาโตขึ้นมากแล้ว และไม่ใช่เด็กน้อยอีกต่อไป ดังนั้นหลังจากที่ได้พบกับหลินเทียนแล้ว เขาจึงได้รีบถอยห่างออกไป และทำความเคารพอย่างรวดเร็ว หลินเทียนได้เผยรอยยิ้มออกมา ก่อนที่เขาจะพยุงร่างของเจ้าหนูขึ้นมา ในสายของศิษย์อาจารย์เราไม่จำเป็นต้องมีพิธีรีตองมากขนาดนั้น เขาได้พูดออกมา เป็นเพราะว่าเขาเองก็แทบจะไม่ทำความเคารพเฒ่าขี้เมา ถึงขั้นที่แม้แต่คำว่าอาจารย์ก็แทบจะไม่ถูกเรียกออกมา แต่ว่าสำหรับเขาแล้วเฒ่าขี้เมาเป็นเหมือนผู้อาวุโสที่เขาให้ความเคารพอย่างสุดหัวใจ เฮ้ แล้วข้าล่ะจระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงออกมา เย่ตงได้หันมองกลับไป พร้อมกับแสดงสีหน้าหวั่นๆออกมาและพูดว่า ไม่พบกันนานนะขอรับท่านลุงจระเข้ ย่าย่าเสี่ยวไทซูก็ได้โบกกรงเล็บของมันออกไปทางเย่ตงเช่นเดียวกัน เย่ตงได้แต่หันมองออกไปทางเสี่ยวไทซู โดยที่ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายเป็นใคร เพราะนี่เป็นการพบกันครั้งแรก หลังจากที่เสี่ยวไทซูได้ฟักออกมา ทว่าอย่างไรเขาก็เป็นเด็กที่มีไหวพริบดีมากๆ ดังนั้นเขาจึงได้พูดออกมาว่า สวัสดีครับท่านอาจารย์น้อย ย่าย่าเสี่ยวไทซูได้แต่แสดงสีหน้าที่มีความสุขออกมา พลางโบกกรงเล็บของมัน และส่งผลไม้วิญญาณอีกหลายผล ที่รายล้อมไปด้วยประกายแสงหกสีออกไปให้กับเย่ตง เสมือนเป็นของขวัญสำหรับการพบกันครั้งแรก ผลไม้หมื่นวิญญาณ สมบัติ เย่ตงได้แต่ส่งเสียงออกมา เพราะเขาเองก็ได้ตระหนักดีว่ามันเป็นสมบัติที่แม้กระทั่งเมื่ออยู่ในมือของกึ่งจักรพรรดิ ย่าย่าเสี่ยวไทจูได้ส่งเสียงร้องออกมา เสมือนเป็นการตอบรับให้กับเย่ตง เย่ตงได้หันมาออกไปทางหลินเทียน ไม่เป็นไรหรอก รับมันเอาไว้เถอะสำหรับอาจารย์น้อยของเจ้าแล้ว มันเป็นของที่ธรรมดาธรรมดาเท่านั้น หลินเทียนได้พูดออกมา เย่ตงที่ได้ยินเช่นนั้น ก็ได้รับเอาไว้ ก่อนจะขอบคุณอีกครั้ง ขอบคุณท่านอาจารย์น้อยมากๆขอรับ เขาได้รับสิ่งของเอาไว้อย่างระมัดระวัง ก่อนจะหันมาออกไปทางหลินเทียน พร้อมกับดวงตาที่เปล่งประกายออกมาพลางส่งเสียงว่า ท่านอาจารย์ ท่านเป็นกายสังสารวัฏจริงๆงั้นหรือขอรับ มันเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้ เขาเองก็เคยได้เห็นภาพจิตสัมผัสที่จักรพรรดิปีศาจนั้นได้เผยแพร่ออกไปทั่วทั้งสวรรค์10 ชั้น ดังนั้นจึงไม่แปลกที่จะรู้เรื่องราวเหล่านี้ กายสังสารวัฏหลินเทียนได้พยักหน้าตอบกลับไป นี่จึงทำให้ดวงตาของเย่ตงยิ่งเปล่งประกายขึ้นมาอีกครั้ง พร้อมทั้งส่งเสียงออกมาอย่างตื่นเต้นว่า เป็นกายสังสารวัฏจริงๆด้วย สุดยอดไปเลย เขาตื่นเต้นยิ่งกว่าเก่าอย่างมาก นั่นก็เป็นเพราะว่ากายราชันนี้มันเป็นกายราชันที่ลึกลับ และก็แข็งแกร่งที่สุด แถมอาจารย์ของเขายังเป็นคนครอบครองกายสังสารวัฏนี้ กายสังสารวัฏน้ำเสียงอันเย็นเยือกได้ถูกส่งออกมาจากสถานที่ที่อยู่ห่างออกไป เป็นเพราะว่าการปรากฏตัวขึ้นของเขาทำให้เฉินกู่ได้แต่ผงะไปพลางจ้องมองไปทางหลินเทียนด้วยสีหน้าที่โลภถึงขีดสุด เพราะเขาอยากจะได้แก่นสังสารวัฏแต่ว่าภายในดวงตาของเขาก็เต็มไปด้วยความโกรธแค้นและความกลัวผสมผสานอยู่ด้วย ด้วยความแค้นเนื่องจากการที่ระดับพลังของเขาถูกลดลงไปโดยฝีมือของวูยี่ก็ถึงขั้นทำให้เขาล่วงหล่นลงมาจากเขตแดนจักรพรรดิโกลาหลไปอยู่ในเขตแดนปรินิพพานและไม่สามารถฟื้นฟูกลับขึ้นไปได้จนถึงตอนนี้ แต่ความหวาดกลัวเหล่านี้ก็เนื่องมาจากผู้คนที่คอยหนุนหลังหลินเทียนอยู่เช่นเดียวกัน หลินเทียนได้หันมองออกไปก่อนที่สายตาของเขาจะหยุดอยู่ที่ร่างของฝ่ายตรงข้าม เขาไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงออกมาพร้อมทั้งพุ่งเข้าประชิดร่างของอีกฝ่ายก่อนจะเหวี่ยงฝ่ามือออกไป สีหน้าของเฉินกูได้เปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวงพลางส่งเสียงอันเย็นเยือกออกมาว่าไอ้หนูอย่าคิดว่าเจ้ามีคนคอยหนุนหลังแล้วจะทำอะไรได้ตามใจชอบนะต่อให้ข้าถูกลดระดับลงมาแต่ก็ไม่มีใครในเขตแดนที่ต่ำกว่าข้า และระหว่างที่พูดนั้นเองสีหน้าของเขาก็ได้เปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวงเนื่องจากว่ามีพลังงานมหาศาลได้พันธนาการร่างกายของเขาเอาไว้และทำให้เขาไม่สามารถขยับไปไหนได้ นี่เจ้า เขาได้แต่ส่งเสียงออกมาพลางจ้องมองไปทางหลินเทียนด้วยสีหน้าที่ตกตะลึงเป็นอย่างมากเพราะว่าหลินเทียนสามารถสยบเขาเอาไว้ได้โดยเพียงแค่ใช้การเคลื่อนไหวอย่างเดียวเท่านั้นสีหน้าของเย่ตงก็ถึงกับเปลี่ยนไปไม่ต่างกันพอต้องรู้ก่อนนะว่าจากการต่อสู้ก่อนหน้านี้ทำให้เขารู้ซึ้งดีว่าอีกฝ่ายแข็งแกร่งขนาดไหนแต่ตอนนี้หลินเทียนแทบจะไม่ได้ทำอะไรก็ทำให้อีกฝ่ายหมดสภาพไปในชั่วพริบตา ระยำเฉินกู่ได้ส่งเสียงร้องคำรามออกมาอย่างดังขณะที่พลังเทวะและสัจธรรมอันทรงพลังได้ระเบิดออกไปรอบทิศทาง ไอ้แก่เจ้าอย่าเสียเวลาเปล่าเลยสัมผัสไม่ได้หรือไงว่าจนูหลินของพวกเราอยู่ในเขตแดนจักรพรรดิโกลาหลแล้วน่ะจระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงเสียออกมา ขุมพลังใหญ่ในสวรรค์ชั้นที่9อย่างสมาคมวัดโบราณนิกายหยินหยางนิกายเทพปีศาจเกาะกระบี่นิรันดร์และรวมไปถึงกึ่งเจ้าสวรรค์จีโม่และไอ้แก่คนอื่นๆก็พากันถูกส่งลงไปเล่นหมากล้อมภายในยมโลกกันหมดแล้วและเจ้าคิดว่าตัวเองยังจะสามารถต่อต้านอะไรได้อีกคำพูดนี้ทำให้สีหน้าของเฉินกู่ได้เปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวงท่านอาจารย์อยู่ในเขตแดนจักรพรรดิโกลาหลแล้วงั้นหรือ เย่ตงได้แต่ผงะไป เขาไม่รู้หรอกว่าขุมพลังที่จระเข้เบญจธาตุพูดถึงมันยิ่งใหญ่ขนาดไหน แต่เขาก็ต้องตกตะลึงไปกับข้อมูลที่เขาได้รับมาในตอนนี้ ไม่พบกันเพียงแค่10 กว่าปี แต่อาจารย์ที่รักของเขาสามารถตัดผ่านไปยังเขตแดนจักรพรรดิโกลาหลได้แล้วงั้นหรือ นั่นน่ะ มันสามารถทำให้เขาเดินเบ่งไปทั่วทั้งสวรรค์10 ชั้นได้อย่างสบายๆด้วยซ้ำเป็นไปไม่ได้5 ปีก่อน มันยังอยู่ในเขตแดนปรินิพพานระดับที่6เลยด้วยซ้ำแล้วมันจะเป็นไปได้ยังไงกัน แล้วอีกอย่างขุมพลังพวกนั้น มันจะถูกทำลายลงได้อย่างง่ายๆได้ยังไงกัน นี่มันเป็นเรื่องบ้าบอสิ้นดี เฉินกูไม่เชื่ออย่างสุดหัวใจ และได้แต่มองไปทางหลินเทียนด้วยสีหน้าที่หวาดหวั่น หลินเทียนได้หันมองกลับไปเล็กน้อย ก่อนที่หน้าผากของเขาจะส่องประกายจิตสัมผัสอันทรงพลัง และทะลวงผ่านทะเลความรู้ของอีกฝ่ายไปในทันที เขาได้อ่านความทรงจำของอีกฝ่าย เพราะเขาต้องการจะรู้ว่าทำไมกลิ่นอายเฉพาะของโปคังจึงได้มาอยู่กับมัน และยำเอ๋ยออกมาเดี๋ยวนี้ เฉินกูได้ส่งเสียงคำรามออกมาอย่างดัง หลินเทียนยังคงแสดงสีหน้าราบเรียบออกมา ก่อนที่เขาจะต่อยอัดไปที่หน้าท้องของอีกฝ่าย และทำให้มันกากเลือดออกมาคำโต ในเวลาเดียวกันนี้เอง เขาก็ได้รับคำตอบที่เขาต้องการในไม่ช้า โปคังตายแล้ว เขาได้พึมพำกับตัวเอง จากความทรงจำของอีกฝ่ายนั้น เขารู้ว่าทำไมมันจึงได้มีกลิ่นเฉพาะแบบนี้ เพราะว่ามันเป็นคนสังหารโปคังลงในสวรรค์ชั้นนี้ ก่อนที่จะดูดกลืนเอาเลือดเนื้อและแก่นพลังของกายอสูรบรรพกาลของอีกฝ่ายไป เขาได้แต่มือมองออกไป เพราะว่าชายคนนั้นกลับต้องจบชีวิตลงด้วยสภาพที่น่าสังเวชเช่นนี้ น่าสงสารจริงๆ เขาได้แต่พึมพำออกมา อีกฝ่ายเคยเป็นคนที่แข็งแกร่งและเทียมทาน รวมถึงเป็นศัตรูของเขา แต่เขาก็ไม่คิดเลยว่าคนที่แข็งแกร่งแบบนั้นจะตกตายลงแบบนี้ แถมยังถูกดูดกลืนแก่นพลังจนตายทั้งเป็น เขาได้แต่หันมองออกไปก่อนจะพูดขึ้นมาว่า เจ้าชอบดูดกลืนแก่นพลังของคนอื่นนักใช่ไหม งั้นเจ้าก็ลองโดนดูเองเสียบ้างก็แล้วกัน ระหว่างที่คำพูดของเขาได้สิ้นสุดลง เขาก็ได้ใช้ทักษะหล่อหลอมร่างกายของอีกฝ่าย แล้วหมุนวนมันอย่างรวดเร็ว ขณะที่จิตสัมผัส ขณะที่จิตวิญญาณได้ทะลวงร่างของอีกฝ่าย พางดูดกลืนร่างกายและดวงวิญญาณของมันไปอย่างรวดเร็ว แม้ว่าโปคังจะเป็นศัตรูที่แข็งแกร่งและป่าเถื่อน แต่ก็เป็นคนที่ตรงไปตรงมา แต่ว่ากลับต้องจบชีวิตลงอย่างน่าสังเวช นี่มันจึงทำให้เขาอดถอนหายใจออกมาไม่ได้ และอดคิดถึงการที่ตัวเองโดนแบบเดียวกันไม่ได้ จึงได้ลงมือออกไปอย่างโหดเหี้ยม เฉินกู่ได้ส่งเสียงร้องออกมาอย่างน่าสังเวช การที่ต้องถูกสูบเลือดเนื้อทั้งเป็น มันเป็นอะไรที่เจ็บปวดแสนสาหัส ซึ่งมันก็ไม่ต่างจากการที่ถูกกระบี่คอยเชือดเฉือนเป็นล้านๆครั้ง หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ เขาได้ส่งเสียงโอดครวญออกมาอย่างไม่หยุดหย่อน หลินเทียนยังคงแสดงสีหน้าที่เย็นชาออกมา ขณะที่เขาดูดกลืนร่างกายของอีกฝ่าย พร้อมทั้งทำให้แก่นพลังของมันค่อยๆสลายตัวลงอย่างรวดเร็ว ได้โปรด เฉินกู่ได้ส่งเสียงร้องออกมา มันเป็นความตั้งใจของหลินเทียนที่จะทำให้อีกฝ่ายได้ลิ้มลองรสชาติความเจ็บปวดนี้อยู่กับ2 ชั่วโมงเต็มๆ ผ่านไป2 ชั่วโมง ร่างกายและดวงวิญญาณของอีกฝ่ายก็ถูกดูดกลืนอย่างสิ้นเชิง และทำให้มีสภาพไม่ต่างไปจากศพแห้งเหี่ยวทั้งตัวเลยด้วยซ้ำ หลินเทียนได้โบกมือของเขาและทำลายร่างกายของมันไปในทันที เฉินกู่ได้ตกตายลงอย่างสมบูรณ์ เย่ตงที่อยู่ห่างออกไปก็ได้แต่สั่นสะท้านไปกับภาพการตายอย่างทรมาน ถึงขั้นทำให้เขารู้สึกขนลุกไปทั้งตัว อย่างไรก็ตาม ไม่นานหลังจากนั้น เขาก็ได้หันมาออกไปทางหลินเทียน ด้วยสายตาที่ตื่นเต้นเป็นอย่างมาก แข็งแกร่งจริงๆ เขาได้กำหมัดเอาไว้แน่น เพราะไม่ได้เจอกันไม่กี่ปี แต่อาจารย์ของเขากลับแข็งแกร่งขึ้นมากมายขนาดนี้ นี่มันจึงทำให้เขารู้สึกภูมิใจเป็นอย่างมาก หลินเทียนได้แต่หันมองกลับไป และเจ้าเองมาสู้กับมันอยู่ที่นี่ได้ยังไงกัน เขาได้กล่าวถามออกมา เมื่อได้ยินเช่นนี้แล้วจระเข้เบญจธาตุเองก็ได้หันมองมาทางเย่ตงด้วยความสงสัยที่ไม่ต่างกันณนี่เย่ตงได้แต่ส่งเสียงและพูดต่อว่าศิษย์กลับไปเยี่ยมตระกูลเย่มา ซึ่งตอนนั้นศิษย์พบว่าท่านบรรพบุรุษตัดผ่านไปยังเขตแดนปลุกพลังไม่สำเร็จ ดังนั้นจึงทำให้ได้รับบาดเจ็บสาหัส และจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นาน ดังนั้นแล้วจึงได้มาที่นี่เพื่อจะหายารักษา และขณะที่ศิษย์ได้รับยามาแล้ว แต่หลังจากนั้นศิษย์ก็ได้พบกับคนผู้นี้ จระเข้เบญจธาตุได้แต่หันมองตาขวางออกไปพลางส่งเสียงบอกว่า ว่าไงนะ เจ้าเสี่ยงชีวิตบุกมาที่นี่ เพื่อไอ้แก่พวกนั้นงั้นหรือ เป็นเพราะว่าหลายปีก่อน ตอนที่เย่ตงเป็นเด็กนั้น เขาถูกควักลูกตาออกไปสองข้าง โดยภรรยาของผู้นำตระกูล แถมพ่อแม่ของเย่ตงเองยังถูกสังหารไปก่อนหน้านี้ แถมเจ้าหนูเองยังถูกทิ้งเอาไว้ภายในกระท่อมเล็กๆ ที่มีเพียงคนรับใช้ที่ซื่อสัตย์คอยดูแล ซึ่งบรรพบุรุษที่ได้รู้ความจริงทั้งหมดแล้ว หลังจากนั้นก็ยังหยุดยั้งไม่ให้หลินเทียน ควักลูกตาของเย่ตงกลับมาจากลูกชายภรรยาของผู้นำตระกูล เพราะกลัวว่ามันจะทำให้ความเสียหายเกิดขึ้นกับดวงตา ซึ่งมันเองก็จำเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้เป็นอย่างดี นี่จึงทำให้มันไม่สบอารมณ์กับตระกูลเย่เป็นอย่างมาก เมื่อได้ยินคำพูดเหล่านี้จากเย่ตงแล้ว ก็ทำให้มันโกรธจัดขึ้นมาทันที เย่ตงที่สัมผัสได้ถึงความโกรธนั้นดี ดังนั้นจึงทำได้เพียงแค่ยืนนิ่งๆ โดยที่ไม่กล้าพูดอะไรออกมา หลินเทียนได้หันมองออกไปทางจระเข้เบญจธาตุเล็กน้อย ก่อนจะหันมองกลับไปทางเย่ตง แล้วพูดว่า เอาละเจ้าไม่ได้ผิดอะไรหรอกนะ